พี่น้องหลายพื้นที่ได้แสดงเจตจำนงว่าอยากได้มาก
ว้าวุ่นมากๆเลยคราวนี้ วิจารณ์กันขรม ส่องความเห็นผ่านโซเชียลมีเดีย ทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะนิยามความรวย ร้อนแรงจนติดเทรนด์คำค้นหาบน Google เสียงส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย เพราะไม่เป็นไปตามที่พรรคเพื่อไทยแกนนำรัฐบาลหาเสียงเอาไว้ และหากปรับเงื่อนไขก็จะเป็นการเลือกปฏิบัติ อาจไม่ส่งผลกระตุ้นเศรษฐกิจเต็มที่ คนไทยยังค้นหาคำว่าคนรวยและ Digital Wallet สูงสุดในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หลังทราบข่าวทางเลือกเกณฑ์ใหม่ แจกเงินดิจิทัล แม้ยังไม่ใช่คำตอบที่ชัดเจนเป็นทางการจากรัฐบาล
ไม่แน่ใจว่าจะทำได้จริงไหมแต่ว่า แต่ถามว่าเป็นประโยชน์ไหมเป็นประโยชน์สำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างหนูค่ะ
ไม่รับค่ะ เพราะกังวลเรื่องการเก็บภาษีย้อนหลังค่ะ กังวลเรื่องเงินทุนหมุนเวียนค่ะ เพราะว่าเวลาเราลงทุนไปแล้ว กลัวว่า กว่าจะเก็บหรือว่าได้เงินคืนจากรัฐบาลก็ต้องใช้เวลาอีกนานค่ะ
เกณฑ์แจกเงินที่ถูกรื้อ เช่นขยายพื้นที่การใช้วงเงินจากเดิมในรัศมี สี่ กิโลเมตร เป็นเขตอำเภอที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน แต่หลายประเด็นไม่ค่อยเป็นใจ จากนโยบายรับเงินทั่วหน้าถ้าอายุ สิบหก ปีทั่วไป คลายมาตรการให้ใช้เกณฑ์รายได้หรือความรวยเข้ามาพิจารณาแทน อีกทางหนึ่งอาจให้เฉพาะผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าคัดกรองแบบนี้จำนวนผู้มีสิทธิ์มากกว่า ห้าสิบสี่ ล้านคน จะเหลือเพียง สิบ กว่าล้านคน งบประมาณที่ใช้ก็ลดลงไปตามสัดส่วน แหล่งที่มาของเงินคาดว่าจะมาจากงบประมาณประจำปีแบบผูกพันนาน สี่ ปี ทยอยจ่ายเงินสดคืนห้างร้านที่ร่วมโครงการ เพราะไม่มีเงินก้อนใหญ่อย่างที่ตั้งใจแต่แรก และเมื่อต้องรองบประมาณจัดทำใหม่ก็ต้องเลื่อนโครงการออกไป สองถึงสาม เดือน ยัง ตอนนี้ยังไม่ใช่ของจริงแค่เป็นความเห็นชั้นอนุกรรมการเพื่อเตรียมเสนอกรรมการชุดใหญ่ให้เคาะ แต่พอเปิดข้อมูลออกมา รัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์ ประธานอนุกรรมการก็เป็นหนังหน้าไฟ อะไรอะไรที่ยังไม่เคาะก็ต้องคอยรับคอยตอบข้อสงสัยไม่เว้นแต่ละวัน
ก็คุยกับท่านนายกในเรื่องของการที่เราได้แถลงนะครับท่านนายกก็ตบบ่าแล้วก็ให้กำลังใจนะครับบอกว่าอ๋อมันมันแน่นอนนะครับมันก็เป็นนักการเมืองก็ต้องเจอพวกนี้นะครับท่านก็ไม่ได้พูดอะไรก็ยิ้มยิ้มนะครับแต่ว่าท่านก็รับทราบสิ่งที่เราทำครับแล้วก็ ยังเชื่อมั่นว่าการเดินหน้าโครงการนี้ เป็นประโยชน์แล้วก็ต้องมีให้ได้ครับ
เรื่องคุณจุลพันธ์นี่นะครับ เป็นท่านเป็นรัฐมนตรีคลังที่มีความรู้มีความสามารถมีการพูดคุยกันตลอดนะครับอย่าไป อย่าไปพูดอย่าไปด้อยค่าอย่าไปอะไรนะครับไม่ต้องห่วงนะครับทีมเดียวกันตลอดเวลาครับ มีความมั่นใจในตัวท่านตลอดครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะไปแล้ว ไปแล้วครับ
นโยบายนี้ถูกจี้หนักจากอดีตกรรมาธิการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมชัยศรีสุทธิยากรที่ขยายความว่ารัฐบาลไม่มีแหล่งเงินใดหยิบมาใช้ได้ทางออกที่เหมาะคือตัดจากงบประมาณแผ่นดินจำต้องลดขอบเขตการแจกและเลื่อนเวลาออกไป
ประสงค์ไม่ได้อย่างที่ได้เคยพูดไว้เนี่ย
เช่นเดียวกับตัวแทนฝ่ายค้านที่ติดตามตรวจสอบด้วยใจจดจ่อ
มันก็อาจจะเป็นที่จะต้องมีการทบทวนค่ะดิฉันเข้าใจดีว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่เพื่อไทยได้หาเสียงไว้แต่ถ้าสามารถที่จะบอกกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาว่ามันติดปัญหาในเรื่องอะไรนะคะงบประมาณมีไม่พออย่างไรนะคะดิฉันคิดว่าประชาชนน่าจะเข้าใจได้ว่า รัฐบาลได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วที่จะทำโครงการนี้แต่ว่ามันมีอุปสรรคชิ้นใหญ่นั่นก็คืองบประมาณนะคะ
เราคิดใหญ่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนทั่วประเทศเราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นบาท เงินดิจิทัลนี้
นับตั้งแต่การประกาศนโยบายหาเสียง
จะอยู่ในมือถือของทุกมาใช้จ่ายได้สะดวก
มาจนถึงตั้งรัฐบาล
ไม่จำ
และตั้งคณะทำงานนโยบายเติมเงินหนึ่งหมื่นผ่านดิจิทัลวอลเล็ต
จะทำให้เกิดการเจริญเติบโตทางสินค้าได้มากขึ้น
สร้างความคาดหวังให้เป็นจริงในเร็ววัน
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ระดับ
ซึ่งทางคณะทำงานยินดีครับแล้วก็ยืนยันว่าเราจะส่งกรอบในรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยให้ทางคณะรัฐมนตรีภายในอีกสิบวันข้างหน้าครับ ถูกต้องครับวงเงินและแหล่งที่มาด้วยครับ
วงประชุมอนุกรรมการอาจไม่ได้ราบรื่นเรียบร้อยตามที่วางแผนไว้ทำให้กรรมการชุดใหญ่ยังฟันธงอะไรไม่ได้
เรียนถามเรื่องแหล่งเงินทำไมเรายังถึงสรุปไม่ได้คะมันมีข้อ
กระทรวงการคลังในการพิจารณามีตัวเลือกให้กับทางคณะกรรมการในการพิจารณามากกว่าหนึ่งทางเลือก นะครับแล้วเราคงต้องใช้กลไกที่มีความเหมาะสมอาจจะเป็นการผสมสารก็ได้และตัวเลือกนี้ต้องเป็นตัวเลือกที่ ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วกันใช้คำนี้ ผมเองเป็นคนสั่งให้เลื่อนการประชุมเองเพราะว่าส่วนงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยฝ่ายเลขาเนี่ยมามาหารือเพราะว่ามีการประชุมเมื่อวาน นะครับต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราได้ขอให้ไปทำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็มีการประชุมเมื่อวานมีหลายประเด็นที่ยังไม่ได้ข้อสรุปพอที่จะมาเสนอต่อคณะอนุกรรมการนะครับสองก็คือ กระบวนการในการทำข้อสรุปเนี่ยที่มีการประชุมกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้เวลานะครับแน่นอนว่าในข้อเท็จจริงทุกคนก็รู้ตรงกันว่าอยู่ดีๆมีงบห้าแสนล้านแล้วจะมายัดในปีหกเจ็ดปีเดียวเนี่ยมันทำไม่ได้ เราจะบริหารจัดการอย่างไรเพื่อให้มันสามารถอยู่ในกรอบที่สามารถเดินหน้าได้โดยที่อยู่ในกรอบของกฎหมายอยู่ในกรอบของ งบประมาณที่มีจำกัดนะครับเราก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าจะลงมาปีนี้แล้วตัดโครงการลงทุนตัดโครงการภารกิจอื่นๆของรัฐมันทำไม่ได้นะครับก็ต้องบริหารจัดการให้มีความเหมาะสมที่สุด
พิมพิมลปัญญานะ ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน